สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับ จะลองมาวิ่งเก็บเหรียญด้วยคุกกี้ตัวใหม่ดู นั่นก็คือคุกกี้มิ้นช็อกโก้ วันนี้เอามาจับคู่ combo กับ แมวน้อยขนปุยเป็นเพชรของคุกกี้ชีสเค้กนะครับ ไอ้สองตัวนี้มันจะไม่มี combo โบนัสนะครับ แต่ว่าจะมาลองใช้ดูเพราะเห็นมันแนะนำอยู่ในไอ้ปรมาจารย์ในจดหมายอะไรนั่นน่ะ สำหรับ คุกกี้มิ้นช็อกโก้ความสามารถมันก็อย่างที่รีวิวไปนะครับ ก็คือวิ่งวิ่งไปมันก็จะเสก กลุ่มเหรียญเนี่ยมี2แบบก็คือเป็น แบบเล็กกับแบบใหญ่แล้วกันแบบเล็กจะให้เหรียญทั้งหมด16ครับ แต่ถ้าเกิดเป็นดอกไม้ใหญ่ๆ เหรียญทั้งหมดอย่างอันนั้นนะ108ครับ ก็วิ่งไปเก็บไปส่วน ตัวเพชร แมวน้อยขนปุยจะเสกเหรียญแมวเนี่ยครับ เหรียญละ20 บาท ก็วิ่งไปเสกไป แรกๆมันอาจจะยังเสกไม่ถี่นะครับ เพราะว่ามันยังวิ่งช้าอยู่ถ้าเกิดด่านหลังๆแล้วคิดว่าวิ่งเร็วขึ้นก็คง เสก รัวๆขึ้น ส่วนสมบัติที่ใช้ก็อย่างที่เห็นครับเป็นดาบโจรสลัด อีโว ไม่ติดวิง ก็คือมันจะให้โบนัสเหรียญหลังจบเกม 8% แล้วก็ฟื้นคืนชีพ3ครั้ง ครั้งละเลือด 30 ก็รวมทั้งหมด 90 ส่วนอีกชิ้นหนึ่งจะเป็นเหรียญทองครับผม ความสามารถก็คือ ฟื้นคืนชีพ เลือด 20 หรือเปล่าจำไม่ได้ ถ้าเกิดติด EVO อาจจะ 40 มั้ง แล้วก็ให้โบนัสเหรียญ 11% แล้วก็ชิ้นสุดท้ายเป็นขนนกครับขาดไม่ได้ ไม่งั้นไม่มีอะไรดูดแล้ว คือก่อนหน้านี้ก็ได้ลองใช้เป็นกระป๋องอะไรเงี้ย แต่ว่ารู้สึกว่ามัน ดูดไม่ถึงมันแรงไม่พออะไร บางทีมันเสกเหรียญสูงๆเงี้ยมันต้องกระโดดเก็บ บางทีชนไม่คุ้ม ก็เลยคิดว่าขนนกน่าจะ work สุดแหละ สมบัติเซตนี้ก็เป็นสมบัติบ้านๆครับ ทุกคนก็น่าจะมีนะมีดาบโจรสลัดเนี่ยน่าจะต้องสุ่มหาเอาแต่แท่งทองนี้มันจำได้ว่ามันแจก จากกิจกรรมอะไรไม่ทราบครับนานแล้วตั้งแต่ซีซั่น1หรือซีซั่น2เนี่ยแหละ ก็จับ EVO ซะ ไม่ได้ EVO ด้วยเพชรนะเพราะว่าไม่มีเพชรจนช่วงนี้ ก็เล่นไปอย่างเงี้ยดูก่อนว่ามันได้เท่าไหร่ก็ตั้งเป้าไว้สัก 70,000 80,000 ก่อนแล้วกัน ถ้าเกิดระดับ 90,000 แสนนั้นคงต้องใช้พวกไหหรือช้างอะไรประมาณนั้นนะครับพึ่งผมไม่มี เป็นสมบัติเซตลากหญ้า ผัด2ก็เป็นอบังนะครับคงเป็นตัวอื่นไม่ได้ละอบังนี่ก็ให้ โบนัสเหรียญ 25% ซึ่งเยอะสุดละ ตัวไวโอลินนี่เดี๋ยวมันก็จะวิ่งเร็วขึ้นนิดหน่อยครับ พอยิ่งวิ่งเร็วมันก็จะ เสกเหรียญเยอะขึ้น เข้าด่านสุดท้ายแล้วเดี๋ยว ขอตั้งใจก่อน <laughs> บอกตรงผม ไม่ค่อยชอบด่านแรกมันรู้สึกว่ามันเล่นยากกว่าด่าน2ด่าน3ไงก็ไม่รู้ หรือไม่ค่อยได้เล่นนะ เนี่ยครับเสกฟุ้งฟิงฟุ้งฟิงเลย เมื่อกี้มัวแต่งกเกือบชน ต้องพยายามไม่งกครับไม่งั้นเสร็จแน่ เหรียญใหญ่ก็อดอีก โอ้ ซึ่งไอ้บัฟโดเรมีฟาซอนนี่มันจะ เวลาออกนี่แทบจะออกพร้อมกัน2ครั้งเลยนะครับ ไม่รู้เพื่อนๆเป็นเหมือนกันเปล่าแต่ว่าหลายๆทีที่มันออกนี่มันออกต่อกันเลย โอเคครับเชียร์มาแล้ว มันจะพยายามไม่ชนนะครับเพราะไอตัวมินช็อกโก้นี่ถ้าชนเสียเลือดมากกว่าตัวอื่น10หน่วย โอเคจะ 20,000 แล้วครับ อ๋อบัฟชีสเค้กก็มา โอเคเดี๋ยวถึงช่องแคบมะละกาละ โอเคฟื้นครั้งแรกครับ เสกเหรียญช่วยด้วย ไม่รู้เป็นไรเวลาเจอช่องแคบแล้วมันจะเก่งๆแล้วก็ชนแม่งทุกทีเลย โอเคฟื้นครบแล้วมั้ง อ๋อได้โบนัสหมีด้วย นี้ถ้าเกิดไม่ใช้แท่งทองที่มันฟื้นเลือด20ก็คงมาไม่ถึงไอ้ตรงโบนัสหมีนะครับ เคตาย 24,800 ครับ เพชรตัวนี้ก็ดีอย่างมันเสกเลยเอ้า นี่กระโดดไม่ติด โอ้ยโม จะบอกว่าเพชรมันคอยเสกตลอดเวลาไม่ว่าจะ ผัดแรกผัดสองคือมันได้ประโยชน์ทั้งสองผัดนะครับ ถ้าเป็นตาช่างที่แปลงคะแนนเป็นเหรียญในด่านสุดท้ายคะแนนมันมาช้าครับ อ่ะโอ้โห แฟรี่เพิ่งมาไปซะแล้ว คือคะแนนมันมาช้าแล้วมันจะแปลงเป็นเหรียญ ไม่ทันมันก็จะได้น้อย ไอ้แต่เจ้าแมวเนี่ยมัน เรื่อยๆเลย โอ้บัฟชีสเค้กก็มาครับเก็บกับเอ้า จะลงไปทำไมอ่ะ ไม่กดแล้วกันเปลืองเพชร โอเคครับก็รวมทั้งหมดรวมอีเวนต์ 10% ด้วยเป็น 88,000 วันธรรมดาที่ไม่มีอีเวนต์ก็คงอาจจะได้สัก 7-8 หมื่น ถือว่าโอเคนะครับ อาจจะสู้ไห่สู้ช้างไม่ได้แต่เป็นทางเลือกหนึ่งที่จัดว่าโอเค ถึงเมื่อกี้จะ ไอตอนผัดอาบังผัดสองตกเหวไปเลือดเหลืออีก พอสมควร ถ้าเกิดวิ่งจนตายก็คงจะได้สัก8-9 หมื่นน่าจะถึง 90,000 นะครับ ยังไงวันนี้ ก็จบลงเท่านี้ครับไว้ เจอกันคลิปหน้าขอบคุณที่เข้ามารับชมด้วยครับสวัสดีครับ